นี่ไงบะมาแล้ว เอาไง
อะไรนะครับ
ไอ้บะมาแล้วเนี่ย
แต่มาแล้วเนี่ย
จะหนึ่งหนึ่งหรือจะจะลุมหรือยังไง
อะไรนะครับ
จะหนึ่งหนึ่งหรือจะลุมลุมจะลุมหรือยังไงอะไรเอาไงบอกเลย
พวกก็ได้แบบพวก
คนนะครับ
เอาแบบพวกเลยใช่ไหม
ก็ก็เอาแบบที่ผมโดนเมื่อวานนะผมโดนยังไงก็อย่างนั้นแหละครับ
อ่า งั้นจะให้ให้พี่ช่วยบะไหมหรือไง หรือให้จะให้เขาเรียกพวกเขา
อ๋อพี่ไม่เกี่ยวดิครับก็ให้เขาเรียกพวกเขามาดิพี่
อ่า
ไหวแล้วครับ เรียกพวกไหวเหรอ เรียกพวกจะไหวเหรอครับ
บะ
ไปพี่
แล้วคนในแก๊งบะเข้ามาเนี่ย
ถ้าจะให้เข้าก็เข้าได้ครับ แต่เขาไหวเหรอ เขาไหวหรือเปล่า
เออเขามาขนาดนี้แล้วเองก็ต้องเรียกแล้วเปล่าวะบะเออ
คือไหวใช่ไหมครับ
อ๋อเขาพูดอย่างนี้ก็ต้องไหวแล้วป่ะ
ก็มันมาขนาดนี้แล้ว
เขาพูดอย่างนี้ก็ต้องไหวแล้วน้อง
คือคือมาหยาบแล้วเนี่ย
คนเราแก๊งผม
แป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้โห คนในแก๊งแม่งหมดกันสามสี่ล้าน
ไปหนูไปช่วยบ่าวเนี่ย
ปากฉลามมีห้าตอนนี้
อย่าอย่าเพิ่งเอานะบะอย่าเพิ่งเอานะรอก่อนนะ แต่
เดี๋ยวเขาเปิดเพลงไอ้เขียวไอ้เขียวมันเป็นนักโทษ
แล้วก็สิบสี่ที
สี่ว่าเยอะ
แล้วก็มีมีปากฉลามเวลสองคนหนึ่ง
ใช่หรอสี่ทีพี่
เวลสองไม่รู้อ่ะคนคนนั้นคนนั้นก็คือคนที่แบบ ที่ที่ชื่อแดเนียลอ่ะที่ไป donate รถเจ็ดหมื่น โอ ซี
อันเดี๋ยวผมมาแล้วพี่แป๊บนึง
สุดจริงรถเจ็ดหมื่น
ไอ้แม็กลาเรนเลยน่ะ
รวยเกิน
รอแป๊บนึงนะครับ
เฮ้ยมีหนังให้ดูแล้วเว้ย
เอาแล้วสนุกแล้ว
หนังสดด้วยนี่
ใช่
ยิ่งกว่าหนังกลางแปลงอีกนะนี่
เขาเขาไม่ให้พี่ยุ่งด้วย
เจ๊เขาตึงอ่ะ
เราจะเป็นผู้ชมที่ดีแค่นั้นแหละ
ครับ
ทำไมเขาตึงจังวะพี่
เอ้า
ก็เมื่อคืน
ชิบะหาย
เมื่อคืนพี่ไปรุมตีเขาไง
โอ้โห ตัวเปิดอะไรวะเนี่ย
ใช่พี่เป็นตัวเปิด
อ้าวแล้วบะหายไปไหนนะ
บะไปเอาไปรับเพื่อน
เพื่อน
อ้าวนี่ก็บิ้ว โอ้โหเพลง
ไอ้เหี้ย
อยากโดนช็อตแกงด้วย ไอ้บอก อยากโดนช็อตแกงกันด้วย
พี่พี่จิวผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ครับครับได้ครับ
พี่พี่จิวรู้จักกับโอซีกับไอตะวันเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
เฮ้ยใช่เหรอ
เขาเป็นเป็นน้องที่รู้จักกันที่ประเทศเก่าครับ
ผมเพื่อนโอซีไอตะวันเรียนอยู่ด้วยกัน
อ้าวจริงเหรอ
ใช่
ใช่
ก็ผมก็ผมพาเจ๊มาอยู่พาลุงดำมาก็เพราะไอตะวันนี่แหละ
อ้าวจริงเหรอ
เออผมเพื่อนโอซีมัน
โอ้โหโลกกลมชิบหายคือคือพี่รู้จักกับตะวันตอนที่พี่เป็นผู้พิพากษาอยู่ประเทศเก่า
อ๋อ
ตอนนั้นตะวันเป็นอัยการอยู่ครับ
ใช่ผมผมมาย้ายโรงเรียนใช่ไหมแล้วแล้วก็ทักเฟซไปหามันว่าเล่น จี ที เอ เปล่าอยู่เซิร์ฟไหนจะพาพวกเจไม่อยู่พวกลุงดำไปเล่นไง
อ๋อ
ก็บอกเล่นอยู่กับทุนบีแล้วผมก็พาเจไม่อยู่พวกน้องแพรวมาสอบกัน
อ๋อ
เราไปเล่นอยู่ประเทศนี้แหละ
จิวมียาไหมครับเลือดผมไม่เต็ม
ยา bandage เหรอ
ไม่ใช่พี่เป็นเด็ด
พี่ไม่ได้เอามาดิต้องไปเอาที่เลเบลไปลงนอนโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลก็ได้
นอนโรงพยาบาลก่อนก็คือ
เอลดี
ตอนนั้น
อะไรนะ
ตามไปโรงพยาบาลปะน่ะ
ไปดูดิไปดูดิ
เจ๊กูไปด้วยเจ๊ไปด้วย
เอาละมันเอาเอ้ยมันเอานะหัวหน้าแก๊งมันก็จะเอานะเจสัน
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่ใช่เมื่อคืนมันบอกไว้ว่าจะเอา
ใช่พี่คืนผมโดนอยู่คนเดียว
จริงเหรอ
ใช่ผมโดนแม่งลุมสามคนอะ
เอาเมื่อกี้พี่พี่พี่จะพี่จะพี่จะไปเปิดพี่เปิดไปแล้วแหละแล้วมันก็บอกว่าไม่ไม่อยากให้พี่ยุ่งแต่เราไหวใช่ไหมไหวอยู่แล้วแหละไม่ต้องมีพี่ช่วยหรอก
น่าจะไหวแต่ว่าคนยังไม่เข้ามาเลย
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ช่วยเองโอเค
ผมช่วย
ไม่เป็นไรหรอกพี่มันใจนี่หรือเปล่า
อืม
ไม่อยากให้พี่
ใช่ใช่ใช่
เดือดร้อนนะสิ
ฮะพี่พี่จะยุบ เอ็ม ซี แล้ว
เอ้าทำไม
พี่ลืมบอกเจสัน
ใช่
พี่จะไปเป็นครอบครัวกันหมดเลย
ครอบครัวปืนปืนรับจ้างอะไรมาเนี่ย
แล้วพี่จะพี่จะล่าแบดทุกวันทั้งวันทั้งคืน
โอเคพี่
ใช่
เมื่อคืนนะผมแบบแม่งแม่งมาหาเรื่องผมที่กาลาดพี่ดูดิ
เดี๋ยวอ่ะอ๋ออ๋อมียูร้อยฟังอยู่แล้วอันนี้มันมาอีกแล้ววะ
เอ้า
ได้ได้ได้
ตัดทำไมอ่ะ
เจ้า
ใส่เลย
เอาเลยเอาเลย
เออ
เออ
สมกอย่าเพิ่งมกมกอย่าเพิ่งมกปล่อยมกปล่อย
รอรอรอ
มกปล่อยมกปล่อยมกไปมกมากับพี่
ถือไม้อะเฮ้ยถือไม้
เฮ้ยมก
ดิถือไม้ดิพี่เกี่ยวด้วยครับ
สมกมานี่
มกมกมกมานี่
สมกมานี่
คนอื่นเกี่ยวด้วยเหรอครับ
มกมานี่มกมานี่
มกมานี่ก่อนเฮ้ยอย่าล้มอย่าล้มอย่าล้ม
อย่าล้ม
อย่าล้มนะอย่าล้มนะอย่าล้มนะไอ้สัตว์กูบอกอย่าล้ม
เอาเอาเอาเข้าแล้วนะ
เอาดิเจียวดิลุมละ
ไอ้ลุมใครพี่ อยู่ไหนอะอยู่ไหน
เอาเข้าเลย
เฮ้ยลุมมาเฮ้ย
ไหนอยู่ไหนหนูไปหนูมาลง
เหรอ เอ็ม ซี อ่ะ
มึงอย่าใช้วุฒิดิอย่าใช้วุฒิดิ
ไม่ไม่
เออ
กูเหมือนโคโรนาเลยอะ
เอ็มซีเกี่ยวอะไรเฮ้ย
เฮียสภาพ
toxic นะมึง toxic นะตะกี้
ไงเฮีย
มึง toxic นะมึง toxic นะมึงจะเอาไงมึงจะหยุด
เอาเลยเอาเลยตามมาเลย
ถ้ากูลงไปแล้วกูต่อยในนี้กูจะโดนอะไรไหม
ไม่โดนไม่โดน
เอ็มซีเกี่ยว
ยังมีบทเหรอพวกมึงไงไอ้สัตว์ไม้เดี่ยวกูเปล่าไอ้เฮียมาดิมา
รับได้รับได้อยู่แล้ว
อ๋อ
สามคนเองแก๊ง
แอล
โอ้โหแล้วออฟฟิศด้วย
มึงขึ้นมาไอสัตว์บอกแล้วอย่าลุม
แป๊ะแป๊ะแป๊ะ
เฮียกูนึกว่าชิงธงไอ้สัตว์อยากมีบทเฉย
งานเรื่องไม่จบหรอก
โทษโทษ
ถามมึงจะหนีไหมไอ้ควาย
อีเหี้ย
ไปไหนอ่ะไอ้เหี้ยลูกตุ้มไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะไอ้ควายมึงกลับมาดิเหี้ยเหี้ยโง่
ไอ้เหี้ยกูเก่งกูบอกตัวตัว
เหี้ยเทวดาตัวน้อยพวกมึงอ่ะ
เหี้ย
เทวดาตัวน้อยพวกมึงไงเหี้ยมีแค่เนี้ยเหรอ
มึงพูดดิมึงพูดดิ
บอกจะเอาแก๊งกูมึงเดินแค่นี้ยังไปไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วนะอย่าลุมนะบอกเดี่ยวมึงลุมกันทำไมอ่ะ
ดีไปเบิร์สุยาง
ฮะกูบอกเดี่ยวแล้วมึงลุมกันทำไมอ่ะมึงตอบดิมึงพูดดิ
ไหนอ่ะไอ้เหี้ยตัวดีไหนอ่ะไอ้เหี้ย
เฮียเฮียอะไรเมื่อวานลุมกูเป็นสิบไม่เจียมตัวเหรอไอ้เฮีย
ลูกเป็นสิบ
แล้วกูอยู่ใบสัตว์
เออมึงพูดได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยมึงสลบไม่ใช่เหรอไอ้ควาย
เออมึงตายมึงพูดได้ไง
มึงกินปลาเหรอมึงกินปลาเหรอไอ้เหี้ยมึงกินปลาเหรอ
กูพูดแล้วนะว่าอย่าลุมอย่าลุม
เด้งศพเด้งศพเด้งศพดิเด้งศพเออ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่ไม่ต้องเลี้ยงแบบพวกแม่งอ่ะ
หมอตรงนี้ก่อนหนูนั้นปล่อยไป
อย่างนี้ไม่ตามเอาสาตามไป
เอาจัดเอาจัด
เอาจัด
เอาจริงเฮียขอโทษครับอยากมีบท
เอาเลยเต็มที่ลูกชาย เทวดาตัวน้อยอะบิดหนีเลยเมื่อกี้
เอามีโคตรเร็วเลย
เทวดาตัวน้อยบิดหนีเลย
ไม่ทันซะหน่อย
ไอ้หมอสามคนอะ
ใช่ครับมันเล่นไม่ได้ครับ
ไอ้แต่คนนี้คือทำแบบทะเลาะวิวาทอะ
ทำไม
นอนโรงพยาบาลก่อนนะ
กี่คน
ไม่รู้